พร้อมครับ เดี๋ยว โอเค พร้อมลูกนี้ครับได้เปลี่ยนครับเพื่อนเพ เวลาเริ่มแล้วครับพี่กล้วยเล็งไว้แล้วลูกนี้ แล้วยิงอัดลูกนี้โอ้โหหลุดกรอบครับ เอามีเปลี่ยนนายประตูครับเจ๊ขุนออกครับส่ง พิทนลงมาครับ แล้วข้ามไปครับสอนนารุตะ ตั้งได้ครับพี่สอน งัดเปิดลูกนี้ทีมเบิลลงได้แล้วพี่กล้วยทันครับพี่กล้วยแล้วจิ้มลูกนี้ไม่ถึงครับ มาจิ้มไปโดนตรงขานิดนึงครับ ครับเปิดแล้วโซนะข้ามโดนเอฟแล้วบอลไม่ออกครับโจเอฟ ยังขยันไม่ผ่านโซนะครับแต่บอลของ ซูดครับแกเลตบอลดักได้แกเลตบอลดึงจังหวะไว้มาพี่กล้วย ดึงจังหวะเปิดมาโซนะจับบอลยาวแล้วโซนะทันครับโซนะให้ไปทางยูซี่ล็อกไว้ครับยูซี่จ่ายเข้ามาบาเบลยิงโอ้โหพี่ทนครับเซฟครับแม่ลงมาได้เซฟเลยครับแล้วสอนนาตะไม่ผ่านครับกวยเลสกาดึงไว้ได้ครับ เปิดไปลูกนี้แล้วทิมเบิลครับจับบอลไม่อยู่ครับสันซาโยนครับอัสซันมาแล้วลูกนี้ สอนนาตะดึงได้ให้ไปออฟดึงจังหวะไว้ครับจอบมุดมาแล้วเปิดมาแกเลบอลจิ้มให้บาเบลชิงไปทีเดียวให้ลูกนี้ครับโซนะเปิดครับยูซี่ล็อกอัพยูซี่โอ้โหหลอกแล้วเอ้าลูกเบรกครับโอ้โหแม่ครับหลอกอย่างสวยครับ แม่ขาอ่อนไปหน่อยครับยูซี่ครับแม่จังหวะลื่นครับ แม่เรียกเสียงฮาเลยครับ โยนลูกนี้บาเบลเอาบอลลงได้ดีครับดึงจังหวะไว้ครับบาเบลให้ไปเกวเลกาถึงไปครับโซนะเอิร์ธลูกนี้แล้วออฟดักได้จอบลากบอลขึ้นมาแล้วปล่อยกวยเลกาทิมเบิลจิ้มไว้สวยครับเอฟกระชากแล้วกวยเลกาครับแหวสไลด์ออกไปได้ครับ แล้วโยนไปครับโอ้โหโยนลูกนี้แล้วแกเลบอลโอ้บอลปล่อยมันหลุดครับไอดึงได้ครับจอยล็อกไว้ครับจอยข้าม คืนไปครับ พี่ทนให้ไปทาง แล้วโยนข้ามให้จอย แล้วไอแทงลูกนี้เอฟยิงโอ้โห ว่าได้ชอบแกเลบอลครับเร็วเร็วครับ ไม่ทันได้ยิงครับครึ่งแรกไอ้ครึ่งหลังครับแกเลบอล3 นาทีออกไปแล้วครับแกเลบอล บาเบลจิ้มให้เมกเยสไม่ถึงครับบอลมันออกไปก่อนครับ ครับโยนไปไอ ให้เจ้าออฟ พยักหน้าแล้วเปิดลูกนี้บอลปล่อยออกครับ ครับฮัสซันให้ไปทางบาเบล ลากไว้ครับติดจอยบาเบลคืนไปครับโซนะเอาบอลลงได้โยนลูกนี้แล้วบอลมันออกข้างครับ ออฟให้ จอย ไอดึงไว้ไอตอกส้นให้จอบดึงสวยครับขึงบอลหน้าประตูครับ เรียกว่าไม่เพียงพำครับเล่นใหม่แล้วโดนพี่กล้วยดักได้แล้วโอ้โหแล้วเสียบอลแล้วยิงลูกนี้แล้วปา ไอให้โอ้เอฟให้เจ้าไอลูกนี้โอ้โห ครับเมกเยส บาเบล แล้วบาเบลเกือบเสียบอลครับติด สอนนตะคืนครับออฟได้ตั้งครับเจ้าออฟยิงลูกนี้โอ้โหฮัสซันครับแล้วได้ยิงลูกนี้แม่โดนกระแทกไปนิดนึงครับ ยิงไม่ถนัดครับทิมเบิลแล้วโยนครับฮัสซันแล้วถึงยุซี่โอ้โหบอลลง แต่มันโดนส้นเท้าครับแล้วยุซี่แย่งได้ครับยุซี่ดึงไว้ครับยุซี่ล็อกครับยุซี่แม่ทำบอลออกไปเองครับ ขึงบอลไม่อยู่ครับยุซี่ โยนไปลูกนี้ เอฟคืนไปครับ สอนนาตะ แล้วปาจ่ายติดครับ บาเบลโอ้ยังได้ครับเพื่อนเพครับ เปิดไปครับกวยเลสกากล้วยข้ามฟากไปโซนะ จับบอลได้ครับโซนะคืนไปฮัสซัน ซันนี่ให้ไปเมกเยส เล็งแล้วครับเมกเยสเปิดครับเป้าอยู่ซิซี่มาแล้วเจ้าออฟดักได้แล้วบอลมัน ออกหลังครับ เราโยนลูกนี้ยูซี่พักหน้าขาได้แล้วให้ไปบาเบลได้แย่ยิงครับติดสอนนารุตะครับ เอาบอลที่ยูซี่หลอกไปบาเบลไม่ผ่านเจ้าเอฟบอลไม่ ออฟดักได้จอบไม่มีใครไล่ครับเจ้าออฟแล้วโซนะดักได้โซนะไปบาเบลคืนเมกาเยส เล่นกับบาเบลเอาแล้วครับหลุดแล้วครับแล้วยิงโอ้โหพี่ชนครับยังเซฟได้ครับไอติด speed แล้วครับจอยติดแล้วเจ้าไอแต่งเข้าซ้ายด้วยแล้วช้าครับโอ้โหไม่ได้ยิงตอกส้นสวยครับบาเบลฉีดยาครับยูซี่หลุดไปแล้วครับยูซี่แม่โดนดักได้ครับไอ ไอมาช่วยดูครับเกมสวนครับซูดไอแทงช่องแม่เมกเยสกับกวยเลก้าดักได้เมกเยสดึงจังหวะไว้ครับแม่แรกแล้วครับเพื่อนเพครับขึ้นมาได้เยอะกว่าครับบาเบลแล้วชาร์จยิงติดลูกนี้แล้วสอนตะเคลียร์ให้เอฟวิ่งมีคนเดียวครับเจ้าเอฟล็อกไว้ครับเจ้าเอฟแล้วไม่รีบครับมาไอเปิดลูกนี้แล้วเข้ามือเอ้าเกือบหลุดไปครับ ฮัสซันให้บาเบล ไปที่โซนะให้ไปกล้วยเลสกาเสียบอลครับแล้วดึงครับไอดึงจังหวะไว้ดีครับแล้วเจ้าไอเลี้ยงกินตัวได้ครับเจ้าไอ เข้าซ้ายแทงให้เจ้าเอฟครับติดเมกาเยสเมเอสบอลมัน spin เมกาเยสให้บาเบล speed ครับบาเบลฉีดยาครับออฟดักได้ออฟแล้วเล่นมาลูกนี้แล้วดึงจังหวะไว้ครับพี่กล้วยครับขู่ไว้ลูกนี้มาทาง บาเบลงัดให้แล้วพี่ทนครับโอ้โหยังปัดได้ครับพี่ทน บอลไม่ออกครับโจนาทีให้เจขุนดึงไว้แล้วโยนลูกนี้เอฟวิ่งมาแล้วครับเจฟให้มาเจขุนโอ้โหติดส้นเท้าตัวเองครับโอ้ แม่เจขุนก๊อปปี้ครับลูกนี้ไปลูกนี้ออฟดักได้จอบเปิดแล้วเจขุนดึงไม่ผ่านฮัสซันครับ ฮัสซันเอาครับเกมแรกแล้วครับแล้วเมกาเยสครับจิ้มครับโดนโจนาทีออกครับ โยนไปครับกวยเลก้าได้ยิงลูกนี้โอ้โหพี่ทนครับ มองเห็นครับใช้เท้าสกัดออกไปครับ ครับ17 นาทีครับบอลยัง 3-2 ครับ ถือว่าออกได้ทุกหน้าครับปาบาเบลยิงไม่ถนัดครับพี่ทนเล่นเร็วครับเจขุน speed แซงขุน speed ลูกนี้โอ้โหทันด้วยเจขุนไม่ผ่านเมกาเยสครับแล้วโซนะเปิดลูกนี้ติดเจ้าเอฟครับ ครับเล่นใกล้ๆครับโซนะให้ไปทางเมกาเยสใส่ก้อยติดโจนาที ครับบอลของเพื่อนเพครับโดนโจนาทีออกครับ ครับมาเล่นใกล้ๆอ้าวแล้วไม่ออกครับ บอลไม่ออกเจกุนไม่ได้เมกาเยสดึงไว้คืนฮัสซันลงครับฮัสซันแล้วบอลวางไหมครับเล่นใกล้ๆครับกล้วยเลก้าพยายาม กิน แดนมาเรื่อยๆครับพี่กล้วยเอาตัวรอดไปก่อนครับครับโซนะ จับบอลลงได้โซนะยิงด้วยซ้ายหลุดกรอบครับสวัสดีครับ แล้วโยนลูกนี้อ้าวแล้วเล่นนะครับเจ๊ขุนคนละทางกับโจนาทีครับ ครับ15 ทีครับ บอลสูสีครับคู่นี้ครับ แต้มสำคัญครับ ครับดักได้ครับจอบ แต้มคู่นี้นี่ถือว่าสำคัญตรงที่ ถ้าชนะครับทางด้าน ซูดครับจะขึ้นที่3ครับ ส่วนเพื่อนเพก็ชนะจะขึ้นที่5ครับ เรียกว่าถ้าได้แต้มนี่ ทั้งคู่นี่เลื่อนอันดับทั้งนั้นแหละครับ ดูครับว่าออกหน้าไหนครับตอนนี้ซูดยังนำครับออฟจิมไปแล้วเอฟให้เอฟไม่ผ่านเจ้าเอฟกินตัวไปครับสอนนารุตะ ด้วยซ้ายยิงเรียบร้อยครับโอ้โห มาได้ตั้งเน่งๆครับสอนนารุตะขึ้นนำห่างไปอีกแล้วครับ มานบีหน่อยเนาะ ครับผม 4-2 โอเคครับ 4-2 ครับซูดครับ โอ้ได้หลายคนแล้วครับได้เจ้าเอฟได้ เล่นมาครับไมเกเยส เพื่อนเพนี่หมดอีกแล้วครับ ปัญหานี่คือนักเตะไม่มากันเหรอครับเพื่อนเพครับ ที่จริงช่วงแรกๆนี่ยึดอันดับบนของตารางไว้เลยแล้วครับ เอาครับพี่ทนให้มาไอกินตัวครับไอเลี้ยงกินตัวให้เจ้าเอฟเลี้ยงแล้วพี่ กล้วย speed ไว้แข็งแกร่งครับพี่กล้วยดึงไว้โยนไปยุซี่โอ้โหแล้วบอลเจ้าแรกดีครับโอ้แต่พี่ทนครับยังอ่านเร็วครับ แหมบอล จังหวะแรกของยุซี่ครับ ไอล็อกมาแล้วเอฟหลุดแล้วครับเอฟดึงไว้แล้วฮัสซันเร็วกว่าครับฮัสซันลากขึ้นมาแล้วสอนตะปล่อยครับ เล่นมาออฟดึงไว้ครับเจ้าออฟกินตัวมาแล้วแทงติดบาเบลเปิดให้แล้วไอปล่อยออกครับ
ไปนี่
เล่นใกล้ๆครับเอฟคืนเจ้าไอ
ไป
เอาแล้วครับกระชากแล้วครับเจ้าไอแล้วเปิดลูกนี้ ไปถึงเอาเอฟยังได้ครับแต่ว่าฮัสซันครับยังเร็วครับแล้วบอลออกไปครับ โดนฮัสซันครับ บอลของซูดครับ ครับเล่นมาไอปล่อยให้โจนาทีชิ่งมาเอฟอีกแล้วมาไอยิงลูกนี้แล้วโอ้โหยังเซฟครับ โอ้ฮัสซันครับยังกลับไปเร็วครับลูกนี้ครับ ครับบอลที่ จอยครับ ไอเปิดแล้วออฟได้ตั้งเน่งๆโอ้โหกดไม่ลงครับเจ้าออฟ ครับ12 นาทีครับ ขึ้นนำไปแล้วครับ 4-2 ครับ สูดแล้วยุซี่หลอกเอ้าแล้วจ่ายพลาดลูกนี้ไอเข้าซ้ายด้วยแล้วลองยิงฮัสซันปัดได้แล้วแก้มาเอฟดักได้เอฟงัดมาไอมาติดพี่กล้วยจิ้มมาแล้วออฟดึงจังหวะไว้ครับจอบแล้วโอ้โหดึงสวยครับจอบจะออฟแล้วหลุดมาแทงมาลูกนี้ตอกส้นโอ้โหครับโจนาทีครับ โอ้โหลูกนี้ดีลูกหลังครับไขว้เลยครับ โอ้โหขึ้นไป 5-2 แล้วครับ โอ้ได้ยิงกัน5คนแล้วครับซูดครับ ยิงกัน หลากหลายครับ
โจเอาดีไว้เอาดีไว้
เอาครับขุนทองครับขอลงไปครับ โอ้โหครับ แล้วอัดเลยครับโอ้โห แม่อัดยังไม่โดนครับแกเลนบอล แม่ลูกนี้โอ้โห แม่ตั้งใจเลยครับแกเลนบอลครับมันโดนเบาครับ แกเลนบอลแกเลนบอล เปิดครับแกเลนบอลเปิดแล้วยุซี่ยิงด้วยซ้ายมันงัดไปออกครับเอาแล้วบอลสปิน ครับออฟออกครับส่ง โกนาเทพลงไปครับ แล้วจ่ายครับเอฟดึงไว้ครับแล้วโยนโอ้หลุดอีกแล้วครับไอครับล็อกสวยมากแล้วให้มาพี่ขุนให้เอฟโอ้โหมาล็อกมายิงหลุดกรอบครับไอโอ้โห แม่ลูกนี้ไม่มีใครยอมยิงเลยครับ ทำให้เสียจังหวะกันไปครับ ครับเพื่อนเพครับ ต้องแก้เกมอ้าวฮัสซันออกมาแล้วครับให้แกเลบอลไปเป็นนายประตูครับฮัสซันครับ ขึ้นมาเป็นกองหลังแทนครับ ในช่วง10นาทีที่เหลือครับ11นาทีที่เหลือบาเบลลองเปิดลูกนี้โกนาเทพมองไว้ คุณจอร์ด คุณจอร์ด คุณจอร์ดใส่รองเท้าแป๊บนึง เปิดไปเอฟมาพี่กล้วยดักได้ กล้วย speed ไว้ครับพี่กล้วยเอามาครับกินตัวมา3คนแล้วแหลงลูกนี้ยิงโอ้โหหลุดกรอบครับ ว้า นี่ก็ดาวซัลโวของทีมครับพี่กล้วยครับ ลูก หาครับโซนะลงแทนพี่กล้วย
โอ้ลูกนี้ พี่ขุนทองครับโมงแม่ออกไป เป็นบอลของเพื่อนเพครับเตะโดยเกเรตบอลโยนขึ้นมาไม่ตรงเพื่อนครับแล้วโกนาเทพโมงออกไป ยังได้ตั้งเตะอยู่ครับเพื่อนเพ ครับเมกาเยส รับหน้าที่ไหลย้อนมาให้โซนะ แต่งจังหวะนี้แล้วยิงไปเอาแล้วบอลมาเข้าทางบาเบลยิงไม่ได้ยุซี่โอ้เรางัดออกมาโอ้ เจ๊ขุนครับแม่เอาชัวร์ครับสกัดออกไป ครับโซนะจะ ไหลไปให้กับบาเบลบาเบลเจอบีบกดดัน จะจ่ายก็ติดอีกครับ โซนะตามมาเก็บบอลแล้วจ่ายไปโดนตัดไอกลับมาให้เอฟยิงโอ้โหชนคานครับ โอ้ แล้วบอลชนตะข่ายออกไปเลยครับเนี่ยยังไม่ได้ครับ เอากวนเทพตัดไว้ไปให้ทางไอจ่ายมาที่พี่คุณกลับมาที่ไอไม่ยิงโอ้จะไหลให้เจ้าเอฟแม่เราโดนตัดมาครับส่วนกลับของเพื่อนเพเมกาเยสคืนกลับไปที่บาเบล ไหลให้กับซันนี่หวดด้วยขวายังตรงตัว บอลเด้งกลับมาให้บาเบลจ่ายมาที่โซนะลองปั่นเลยลูกนี้ก็เข้ามือพี่ทนไปเลยครับ ครับ มาที่ไอ ตรงกลางมีเจ๊ขุนลูกนี้ ไอตามไปแล้วพี่ขุนยิงโอ้ ไม่ได้ครับโอ้ แม่ใช้ท่าไม้ตายครับลำมโนราแล้วครับโอ้แต่ยังยิงไม่ได้ครับ ครับแล้วสวนกลับมาของเพื่อนเพลองยิงอัดไปก็ติดเซฟครับ โอ้ แม่แฟนๆตะโกนถามเลยครับทำไมไม่ยิงครับเจ๊ขุน เมกะเยสอัดไปติดเจ้าเอฟบอลออกไปครับเป็นของเพื่อนเพ ครับโซนะย้อนกลับมาหลังให้กับบาเบล ขวางไปทางขวาให้กับเมกะเยสล็อกเข้าซ้ายลูกนี้ยังยิงไม่ได้จ่ายให้กับยูซี่คืนมาที่เมกะเยส แล้วตันไปหมดโอ้ยังยิงแหวกไปครับเข้ามือพี่ทน ครับเจ๊ขุน คืนกลับมาที่พี่สอน โนตะเปิดไป เอาครับบอลมากระชอกถึงเจ้าเอฟกระชากยังติดโซนะ ได้เตะมุมครับ สุด ครับ ชิปไปให้กับโกลเทพหวดด้วยความ ไม่ตรงกรอบ เอาเกล็ดบอลเปิดยาวไปเป้าหมายซันนี่แต่บอลมันลึกออกหลังไปเลยครับ พี่ต้น วางตรงกลางให้กับทิมเบอร์ ทางซ้ายเติมยังให้ไม่ได้ แล้วชิปไป บอลลึกไปครับ
เล่นกันมานานนะพี่
บาเบล
แหมนี่ก็จี้แค่
เมกาเยส โยนลูกนี้ยูซี่เกี่ยวบอลแม่ บอลแรงครับเกี่ยวลงไม่ได้ แล้วทิมเบอร์ ยังพลิกขึ้นไปไม่ได้ครับคืนกลับไปที่สอนนารุตะ บอลมาอยู่ที่โกนาเทพให้ทิมเบอร์ คืนกลับไปที่สอนนารุตะชิปมาถึงไอโอ้โหจับบอลไม่ได้ครับ เอาเกเรตบอล บาเบลพาบอลขึ้นมา ไหลให้กับยูซี่ กลับไปที่บาเบลคืนมาที่เมกาเยสแล้วเบิ้ลจังหวะเดียวไปที่ซันนี่ลองยิงเลยลูกนี้ก็ยังไม่ตรง เหลือเวลา5 นาทีนิดๆแล้วครับ ทิมเบอร์ ให้โกนาเทเราสั้นไปแล้วครับโดนโฉกไปตรงนี้จะจ่ายให้ยูซี่ไม่ถึง แล้วบุกกลับมาของซูด ไอตามช่องให้กับทิมเบอร์โยกโยกแล้วเจอเกเรตบอลเบียดออกไปเลยครับ ครับเมกาเยสให้กับบาเบลทางขวามีโซนะ จิ้มมาบอลแรงจับไม่ได้ครับ ไอฉกไป มีทางขวาเติมแล้วก็ทิมเบอร์ต้องคืนกลับมาที่ไอเจอซันนี่ตามอยู่แล้วจ่ายลูกนี้ ไปถึงพี่ทนจะจ่ายให้สอนเอาตะมันแรงไหมครับ บาเบลให้กับซันนี่คืนมาก็ไม่มีใครครับแล้วทิมเบอร์ไหลให้กับ พี่ขุนยังโยกอยู่ใช้ทักษะ สั้นๆให้กับไอ บอลอยู่ที่ซอนโนตะไหลตามช่องให้กับทิมเบอร์พลิกไม่ได้คืนกลับมาที่ซอนโนตะแล้วขวางมาทางขวากับพี่ขุนเจอดวนลูกนี้ทำชิงวันทูแล้วก็เข้าไปพี่ขุนไม่จ่ายไม่ยิงครับโอ้จ่ายให้กับทิมเบอร์จบสกอร์ครับ ใจกว้างอย่างกับมหาสมุทรครับพี่ขุน อ๋อพี่ขุนยิงอ๋อพี่ขุนจ่ายสุดยอด เอาครับ เมกาเยส ให้กับโซนะไปทาง ขวาให้บาเบลคืนกลับมาที่โซนะ ลองยิงเลยลูกนี้ พยายามควบคุมบอลก็ยังไม่ตรงกรอบครับ นี่ครับพี่น้อง สอนโนตะจะชิปลูกนี้ไม่ผ่านซันนี่ ดีครับ โกนาเทพเปิดไปให้ทิมเบอร์โฉบลูกนี้โอ้โห ถึงบอลก่อนครับแต่ จับบอลแล้วเล่นต่อไม่ได้ครับทิมเบอร์ เมกาเยส หยอดลอยๆมาถึงยุซี่เอาบอลลงสวยลูกนี้แล้วโดนแย่สกัดไว้บอลมาลึกถึงพี่ทน โกนาเทพเปิดออกไปครับ อ๋อบาเบล ให้กับยูซี่ ยูซี่จ่ายก็ติดครับ
วันเกิดครบ49ใช่ไหมนี่พี่เทพ
สนามสอง สนามสี่ หมดเวลาค่ะ ขอบคุณค่ะ
เกลตัด49มา5 ปีแล้ว
ซันนี่ไหลลูกนี้โอ้โหโซนะยิงอ๋อแล้วซ้ำด้วยยูซี่ไม่ได้ครับ โอ้ไม่ผ่านมือพี่ทนครับ ทิมเบอร์ไหลตามช่องโกนาเทพเจอเกเรตบอลออกมาก่อนอ้าวแล้วบอลมาถึงทิมเบอร์จะพลิกลูกนี้ โซนะพาบอลขึ้นมาลองฉีดยาลูกนี้ก็ไม่ผ่านครับ ยังได้เตะมุมครับเพื่อนพี่ ชิปมาให้กับเมกาเยสอัดด้วยขวาลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบ นี่ครับพี่เกียว เอาครับพี่ทนควางบอลตรงกลางให้กับจอบชิปไปให้โกนาเทพลูกนี้แล้วปล่อยบอลลงโกนาเทพจะตวัด แล้วแกเรตบอลเปิดมาก็ออกข้างมาเลยครับ แล้วเล่นเร็วเลยครับจอบดึงจังหวะไว้ ไหลให้โกนาเทพ คืนกลับมาที่ทิมเบอร์หยอดไว้กับเจ้าขุนโยกลูกนี้แล้วปาดกลับมาโอ้โกนาเทพยิงครับโอ้โหเป็นการแอสซิสต์ที่แบบว่าสุดยอดมากครับแล้วเป็นทางด้านโกนาเทพครับ ทำประตูฉลองวันเกิดจนได้ครับโอ้โห แม่แล้วสุดยอดจริงๆครับเจ้ขุน ยิงเล่นยิงห่างครับ สูตร3 คะแนนไม่มีพลาดครับวันนี้ เพื่อนเพก็ยังสู้อยู่ครับ ด้วยขุมกำลังแล้วนี่ วันนี้บอกตรงว่าเป็นรองครับ ผู้เล่นมีน้อยกว่า บาเบล ให้ซันนี่ลองยิงเลยวันนี้โอ้โหแล้วชนคานครับปัดแม่ไม่ได้ครับ ทิมเบอร์ ให้กับเจ้าออฟพลิกไปทางซ้ายมีให้เจ๊ขุนโอ้ใช้ความสามารถกลับมาที่เจ้าออฟมาทางขวาให้กับโกนาเทพล็อกไม่ผ่านซันนี่ แล้วซันนี่พาบอลขึ้นมาไม่มีใครครับตรงกลางแล้วบอลจุซี่โอ้โห ไม่จะไปตัดหน้าครับไม่ทันครับ ยูซี่คืนมาให้เมกาเยสเข้าขวาแล้วลูกนี้ไม่ยิงครับโอ้โหไหลกลับไปที่บาเบลแล้วออกไปเลยครับ โอ้ไม่ได้อะไรเลยครับลูกนี้ เราเล่นเร็วเลยครับซูดเอาแล้วลูกนี้ เจ๊ขุนดึงโอ้ทำอะไรครับโอ้ แม่ประตูโล่งๆครับแม่จะโชว์เหนือครับ เอาแล้วเปิดเร็วให้กับยูซี่ล็อกไม่ผ่านพี่ทนกลับไปที่เมกาเยส แล้วหมดเวลาครับโอ้โห จบไปด้วยสกอร์เท่าไหร่ไม่รู้ครับ 7-2 นะครับ แล้วพบกับคู่ถัดไปเลยครับ สวัสดีครับ